Xin chào Good morning ค่ะ ตอนเช้าวันที่สอง ออกมาส่องดู วันนี้อากาศเป็นอย่างไร อากาศพายุเข้ากระหน่ำซ้ำเติม น่าจะต้องเปียกปอนทั้งวันอีกแล้ว ก็จากนักท่องเที่ยวกลายเป็นผู้ประสบภัยเมื่อวาน บานาฮิลครั้งก่อนมานี่คืออากาศแบบนี้ไม่มีเลยนะ ว่ากัน <laughs> สนุกดี สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นเช้าวันที่พายุกำลังขึ้นฝั่งที่เมืองดานังนะคะ รถเคลื่อนผ่านสะพานแล้วก็แม่น้ำห่าน วันนี้น้ำขึ้นสูงแล้วก็ในบริเวณริมทะเลจีนใต้คลื่นก็ค่อนข้างแรงค่ะ วันนี้เราไม่ได้ไปไหนนะคะ ก็อยู่เฉพาะในเมือง อุ๊ย ออกมาดูพายุขึ้นฝั่งค่ะ ดูลมวันนี้ค่ะ ดานังมันเป็นเมืองติดทะเลนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบพายุมันจะขึ้นอ่ะ มันขึ้นนี่ก่อนเลย เมื่อก่อนเวลาที่เรนได้ยินพยากรณ์อากาศบอกว่าพายุจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามเนี่ยเรนนึกภาพไม่ออกนะคะ แต่วันนี้คือเห็นภาพเลย วันนี้ดานังเงียบเหงานะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพายุขึ้นฝั่งร้านแล้วก็บริษัทโรงแรมทัวร์การท่องเที่ยวอะไรก็คือแบบปิดหมดนะคะ แล้วก็คนที่อยู่บนบานาฮิลก็ลงไม่ได้ คนที่จะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ วันนี้ถ้าใครมาทัวร์ก็ก็ต้องทำใจนิดนึงว่ามันอาจจะมีความเสี่ยง ส่วนเราวันนี้ก็แบบว่าไม่ได้ทำอะไรก็ช้อปปิ้งค่ะ วันนี้ก็ไปไปซื้อของไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะเพราะว่าบางทัวร์ที่เรามาเป็นทัวร์ที่แบบเราต้องแวะร้านรัฐบาลใช่ไหม ส่วนตัวเรนอะเรนไม่ค่อยติดนะว่าจะแวะร้านหรือไม่แวะร้านอะไรเงี้ย เพราะว่าลงร้านมันก็ตลกดีอะ มันก็จะมีแบบวิธีการขายอะไรแบบแปลกๆดี เออ แล้วเราก็เห็นแล้วก็เลยแบบ วันนี้ก็เลยอยู่ในเมืองนะคะ เพราะว่าทางคาเฟ่สวยๆอะไรที่อยู่ริมทะเลคือปิดหมดเลย วันนี้คือคนเวียดนามน่าจะไม่ได้ทำงานเนาะ เดี๋ยวกำลังจะไปที่ตลาดห่านมาร์เก็ตนะคะ ก็คือเป็นโดมใหญ่ที่อยู่ริมแม่น้ำห่าน แล้วก็เดี๋ยวก็เข้าโรงแรมละเดี๋ยววันนี้ว่าจะหาสั่งอะไรมาทานที่โรงแรม มันก็ต้องทำใจนิดหนึ่งอย่างที่บอกอะพายุมาเนาะ ห่านมาร์เก็ตนะคะ มันก็จะคล้ายๆแบบ สำเพ็งพาหุรัดบ้านเราอะ โอ้โห แบบลมมาทุกทิศทางเลยเนี่ย ว้าย อย่างโหด นี่เมื่อคืนเรนใช้ Grab สั่งร่มมาใหม่นะคะเรนซื้อร่มใหม่เพราะว่า ร่มเก่าเลยมันเล็กมากแล้วมันไม่ไหว เอา ฝนไม่อยู่ เมืองริมทะเลมันต้องประมาณนี้แหละ แถวนี้ก็จะมีร้านกาแฟมี คล้ายๆแถวแถวฮอยอันอะ มาอยู่ที่ Sea Host ฮัน คาเฟ่นะคะ ตรงนี้จะมีห้าชั้น แล้วก็ชั้นบนเป็นเป็นโฮสเทลนะคะ ดูแม่น้ำห่านวันนี้นะคะ สีสังเกตว่าตลาดมีสองชั้น คนเบียดกันมากเลยอ่ะ คนเกาหลีคนอะไรเยอะเลย เลยไม่ไปดีกว่าเขียด มานั่งเล่นอยู่นี่ ตรงนี้มี outlet รองเท้า On Cloud ค่ะ แต่ที่จริง On Cloud ก็ผลิตที่นี่นะ ผลิตที่เวียดนาม ดูสิ เนี่ย ดูแม่น้ำห่านสิ แบบแม่น้ำห่านคือแบบว่าขึ้นสูงมากอะ่ะ เนี่ย แล้วดูสี เนี่ยร้าน souvenir อะไรคือปิดหมดเลยนะจ๊ะ เพราะว่าพายุเข้าจริงจังมาก ถ้าเข้าต่ออีกลูกหนึ่งนี่มีสิทธิ์ล้นนะเนี่ย ท่วม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปเรียบร้อยนะครับจริงๆพรุ่งนี้นะโอ้โหลงมานี่
สะพานมังกรโล่งมาก ไม่มีคนถ่ายเลย ช่วงเย็นกลับถึงโรงแรมนะคะ ใกล้ๆโรงแรมก็จะมีร้านอาหารซีฟู้ดขายอยู่ทั่วไปเป็นอาหารทะเลสดๆเลยค่ะ หอยกาบตัวเบ้อเริ่มเลย ปูก็ดีชอบ อันนี้ปลาเก๋าลัง เก๋าจุดหรือเก๋าแดง ตัวใหญ่มาก แขนเท่าแขนกุ้งมังกรด้วยเลยบอกแล้วอาหารทะเลที่ดานังอ่ะ คือเขาแบบจะไม่กินอาหารตายค่ะ เขาจะกินแบบสดๆเพิ่งจะได้ปลดปล่อยนะคะ อันนี้เอา iPhone ถ่ายนะ ออกมาเดินเล่นกินอาหารซีฟู้ดครั้งที่เราพักโรงแรมด้านหน้านะคะ แต่เลยมีความรู้สึกว่าฟุตบาทที่เนี่ยมันเหมือนเกาหลีนะ ทางเท้ามันกว้างอะ่ะ Good morning ค่ะวันนี้มีข่าวดี คิดว่าน่าจะได้ไปล่องเรือกันแล้วค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน วันนี้อากาศสดใสแล้วไปแดดออก เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> เอออะ วันนี้คิดว่าทุกคนดีใจค่ะที่แดดออก วันนี้ฝนไม่ตกแดดออกแต่ ฮานอยไม่ใช่ฮอยอันครั้งก่อนคือ ถ้าอากาศแบบนี้ร้อนมาก
จ๋าวนะคะทุกท่าน
วันนี้
ถ้าเราออกเสียงเพี้ยนไปนิดหน่อยซินจ๋าวนะคะทุกท่านก็แปลว่าของข้าวต้มกิน
อากาศดีทุกคน happy แจ่มใสค่ะ เช้านี้ตื่นมาทุกคนดีใจนะคะ เพราะว่าแดดออกแล้วนะคะ วันนี้จะไปล่องเรือกระด้งค่ะ ที่หมู่บ้านกำทานนะคะ ระหว่างทางก็ผ่านเส้นทางเดิมที่เคยผ่านเมื่อครั้งก่อน
ก็คืออยู่ที่กัมพูชา
จะมีรีสอร์ทห้าดาวหกดาวอยู่เต็มไปหมดนะคะ
แต่หลังจากที่มีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับไทยนะคะ
แล้วก็ได้ผ่าน
ด่านนะคะทุกท่านเขาก็มีการตรวจค่อนข้างที่จะเข้มงวดเข้าออกค่อนข้างยากนะคะก็เลย
ลงจอด ลง เครื่องบินสมัยสงครามโลกด้วยค่ะ
ก็ไม่ค่อยมีคนมาเล่นกันแล้วเขาก็ไปเล่นกันที่ลาวนะคะทุกท่านด่าน
เป็น สิ่งที่ยังเหลืออยู่
สวรรค์เขตของประเทศลาวก็มีมีคาโน
สงครามเวียดนามมาก่อนเป็นช่วงที่
มี นี่ค่ะมือของท่านเป็น
เคย
โรงเก็บเครื่องบินเดี๋ยวเราก็จะไปวัดตรงนั้นแหละค่ะทุกท่านเนี่ยข้างหน้าขวามือก็คือเป็น
เคยอ่านเคยฟังมาแล้วก็รู้สึกว่ามันโหดร้ายนะ ถึงหมู่บ้านกำทานแล้วค่ะ รอบนี้ไม่ลงนะคะ <laughs> เออเล่นไม่ไหวกับเสียงอะ ฟังเสียงซะก่อน ขนาดยังไม่ได้เข้าไปเลยนะ นี่เรือกระด้งนะ ท่านี้โหดกว่าครั้งก่อนอีก เสียงแบบ เนี่ยบรรยากาศทรงเนี้ย แต่พวกลุงลุงเขาใจดีนะ ดูเขาดูเขาลงเรือก็สนุกดีนะไม่ไม่เหมาะกับมนุษย์ introvert จริงๆ ปกติอะเมื่อก่อนคนเวียดนามเขาก็จะขี่เรือแบบ เป็นเรือยาวเหมือนบ้านเราเนี่ยแหละ แล้ว ฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง เขาก็เก็บภาษีมองว่าคนที่ขับเรือยาวเนี่ย รวยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนเวียดนามก็เลยหาทางที่จะทำยังไงที่จะแบบเสียภาษีน้อยที่สุดก็เลยเกิด เรือกระด้งขึ้นมาแต่ว่า เรือกระด้งเนี่ยถ้าพายไม่เป็นอ่ะ มันไม่ไปนะมันจะหมุนมันจะหมุน เดี๋ยวเราไปเดินเล่นหมู่บ้านชาวประมง มีกระเป๋าซีลีนด้วย ซีลีน ที่นี่จะเป็นคลองเล็กๆแล้วก็จะปลูกต้นจากริม คลองแล้วมันก็จะเชื่อมกันหมดเลยแล้วแม่น้ำแม่น้ำใหญ่จะอยู่ด้านหน้านะคะ ชอบบ้านเรือน สวยดี Thank you. I see I see Thailand. อือฮึที่ฉันที่ฉันงงก็คือว่าทำไมที่นี่เป็นเวียดนามแต่ว่าดูเสื้อนั้นอะท่านประธานมาทำอะไร ท่านประธาน ฉัน K J U มีหนังหลายเรื่องที่พูดถึงเรื่องเรื่องสงครามเวียดนาม อย่างเช่นเรื่อง Heaven and Earth เนี่ย หนังของ Oliver Stone โอ้เรื่องนั้นเล่นดูแล้วเศร้ามาก เพราะว่าเป็นยุคที่แบบทหารมารบที่เวียดนามแล้วกลับไปเขาได้รับความกดดันเป็น พี ที เอส ดี หลายคน แล้วส่วนใหญ่ก็คือไม่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิต จริง ๆ สงครามก็ไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรกับใครเลยเนาะไม่มีดีกว่า เออ ที่นี่เขาไม่มีพวกครีมเนาะ
ครีม
ครีม Coffee-mate อะไรเงี้ยใช่ไหมไม่มีเนาะเขาจะใส่เป็นแบบ
ใช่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 นั่นแหละ น้ำมะพร้าวใช่ใช่ใช่
coconut เอ อไม่งั้นก็เป็น milk coffee ไปเลยโอ้เขาไม่ดีนะ
ถูกต้อง
มันเป็น trans fat ไง โอเค กาแฟหมวย เป็นกาแฟเกลือ ได้มาแล้วสามหมื่นค่ะสามหมื่นดองก็สามสิบหกบาทนะคะแก้วนี้เขาไม่เขาไม่ใช้พวกครีมเทียมนะคะ ที่นี่ถ้าจะเอาความมันก็คือเขาจะใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่นม อืม อืม รสชาติเหมือนบัตเตอร์สกอตไหมที่มันมีเกลือด้วยอ่ะ อืม กาแฟอย่างเข้ม เขาเปิดเพลงต้อนรับกลุ่มที่ขึ้นมาจากเรือ <laughs> เหมือนแบบว่า ได้รับชัยชนะจากการแบบว่า นั่งเรือกระด้งมาแล้วนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ย
น้ำที่อยู่ในเมืองฮอยอัน
ไปฮอยอันต่อ
ซึ่งเวลาเดินเข้าไปในเมืองฮอยอัน
เป็นรอบๆนี้ดีอากาศไม่ร้อนไม่มีแดด
ถ้าทุกท่านเราสังเกตเลยว่า
ออกจากหมู่บ้านกำทานนะคะ เราก็มุ่งหน้าสู่เมืองฮอยอันค่ะ วันนี้อากาศดีไม่มีฝนนะคะ ผ่านพิพิธภัณฑ์เมืองฮอยอันด้วยนะคะ ซินเจ้าฮอยอันค่ะ รอบสอง
บ้านโบราณแล้วก็ศาลเจ้ากวางตุ้งนะครับ รถจอดก็ริมนี้
นี่ร้านกาแฟกง สวยดีนะคะ ชะกล้วย
เราหวย อร่อย
ถึงจังเลย กลับมาอีกแล้ว มีแต่ของน่ารัก ที่เดิม มาแล้วรอบที่แล้ว เขาบอกว่า ตอม่อสะพานเนี้ย เป็นตะปูที่ตรึงยักษ์ ยักษ์ที่ ตัวใหญ่มากนะคะ ผ่านผ่านทางประเทศจีนเกาหลี ญี่ปุ่นมาจนถึงเวียดนาม เวียดนามเป็นตรงกลาง ไม่รู้วัดจากไหนนะ ตรงนี้ก็เลยมีความสำคัญว่าถ้าสะพานเนี้ย มันหลุดไปอ่ะ เดี๋ยวยักษ์มันตื่น ก็จะเกิดแผ่นดินไหวภัยพิบัติอะไรแบบนั้นอ่ะเออ ชอบโคมไฟมากเลย แต่ว่าเรนจะเอาไปแขวนโอเค I will come back. Thank you.
Yeah.
นกกระเรียน bird
Uh, crane, crane bird.
Crane bird นกกระเรียน ภาษาไทย
Yeah.
In Thai language we say นกกระเรียน
Uh, not Korea.
อ่า โดนพัดไปแล้วจ้า เป็นลายนี้นะคะ อันนี้งานทำมือนะ เป็นงานทำมือของดีไซเนอร์เวียดนามนะ มันชอบมากร้านเนี้ย A Lantern for Mid Autumn Night ที่นี่คือเขาจะมีการประดับโคมไฟนะคะ ของฮอยอันเนี่ย ก็คือ เป็น คืน คืนของใบไม้ร่วง ก็คือจะจนถึงวันที่หก หก ตุลาคม
Full moon. So something,
อ๋อ full moon.
yeah, something. So this is the keep this here. So the fly on the street with the Asia lion dancing on the street together.
Really?
Yeah.
So cute. Grow. Okay, thank you.
Yeah. Well,
Nice to see you again.
you too.
How how uh what is your name?
Home.
Hong.
Yes.
Hong. Okay. You in my YouTube channel.
Yeah.
อื
<laughs> Thank you.
ม น่ารัก น้องน่ารัก ชอบ มีหมื่นหมดหมื่นค่ะ กระเป๋านะคะ Goyard นะคะ Everything นะคะ ที่นี่มีหมด American Tourister Rimowa I have a พันนกกระเรียนอะ มันร้อนมากเลยคุณ เป็นหนังสือของท่านปราชญ์คนหนึ่งของ ของเวียดนามนะคะ ท่านติชนัทฮัน อ่านถูกไหม ไม่รู้นะ มีชื่อเสียงนะเรนเคยเห็นเขาอยู่ อันนี้เหมือนกลับมาเก็บฟุตเลย
ครับ
อ๋อ thank you no ร้านนี้ ร้านนี้ที่มาเพราะ I have ลูกสาวค่ะและลูกสาวก็คือ love love this cat เป่าแมวนะ มันหลอกหลอนฉันมาอยู่เป็นเดือนละ โอ้ยเมียวเมียวน่ารัก Very lovely. Have a cat also. Cat coffee. ว้าวน่ารักไหม ทุกคนน่ารักไหมอ่าที่เนี่ยเขาสามารถตัดชุดเอาใหญ่แบบว่า สมมุติว่าเราใส่ไม่พอดีใช่ไหม เขาสามารถแบบตัดให้ได้เดี๋ยวนั้นเลยอะแล้วพอดีด้วยนะคะ มีเมื่อวานมีพี่เขาซื้อไปนะคะ แล้วเราก็ใส่เดินแบบสวยๆอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ หมดแล้วเงินแลกมา เครดิตกงเครดิตการรูดกระจายล่ะ ในที่สุดก็ได้กระเป๋าเดินทางมาหนึ่งใบค่ะ นี่จะจะเอามาแพ็คของกลับเพราะว่ามันเยอะ ตอนนี้เหนื่อยมากเลยอยากนอน กินข้าวร้านเดิมค่ะตอนนี้ ทุ่งนาอันเนี้ย
ของหยินกับหยางนะคะทุก
คือเอาไว้ทำไมวะอ่ะหนึ่งเอาไว้ปลูกข้าวสองเอาไว้เป็น prop ให้ชาวต่างชาติถ่ายรูปค่ะ ควายที่ซื้อมาเนี่ยไม่ได้ใช้นะเพราะว่าใช้
แล้วก็เอาพระใหม่ที่ยังไม่เคยใช้งานอะมาเช็คเปิดหน้าเปิดเนตรในปีเสี้ย
คูโบต้า ควายเนี่ยเอาไว้เป็น prop ให้ฝรั่ง
ระหว่างการนั้นเราก็
จะมีแผนขึ้นขี่ควาย แล้วก็มีถนนขี่จักรยานนะ
ขอ ท่องอะไรแบบนี้นะคะเราเจ้าของชุด
นี่ไงที่เล่นบอกว่าเขาไม่กินของตายกันนะเขาจับกันอย่างนี้เลยนะ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะเนี่ย Enjoy นะทริปเนี้ย ถึงแม้ว่าวันแรกจะเป็นผู้ประสบภัย <laughs> แต่พอพายุผ่านไปแล้วมันก็โอเคละเออหุยคือน่ารักมากอะถ้ามาร้านนี้แต่วันแรกนี่คือล้มละลายแน่นอนอะเนี่ย
นี่นี่นี่ดูปีเสีย
นี่ดู
<laughs> ปีเสียไม่จัดไป
อันนี้ปีเซียแบบว่าไม่ได้จัดฟันค่ะ มันจะงับเงินไหวไหมเนี่ย
นี่นี่นี่เลยมีควายเลย
ฮะ
ควาย
ดูไงเป็นควายวะ
น่ารักควายนี่ไงนี่หน้าเป็นควายเลยเนี่ยเขา
อ่า
อีนี้ปีเสียอีกตัวหนึ่ง
เมื่อวานอะ
เราแม่งเป็นเทพเซียนเลยนะ
บุยบุยไปยืนยืนจับสิ เอาไปห้อยคอ เขาพามาวัด วัดหลินอึ่งนะคะ หลินอึ่งแปลว่าสมหวัง ที่ดานังฮอยอันนี้มีหลินอึ่งทั้งหมดสามวัดนะคะ คือขึ้นลิฟต์เนี่ยขึ้นไปคนเยอะมาก แล้วก็กว่าจะถึงนะ ต่อราคาเขาแล้ว เราไม่ซื้อนี่เสียมารยาทนะ วันนี้แหละ วันนี้แดดออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดนู้นนะคะ ตรงนู้นค่ะ อันนี้คลิปที่เราก็มาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาใหม่ เออ แต่ครั้งที่เราเล่นมาเลยไม่เจอลิงนะ เขาบอกว่าให้ระวังลิง ที่ระลึก วันนี้วันนี้เปิดเยอะ วันครั้งก่อนเลยมา ยังไม่เปิดเพราะว่ามันเช้า รอบนี้ได้ไปวัดหลินอึ่งทั้งสองที่นะคะ ทั้งตะวันตกแล้วก็ตะวันออกนะคะ
ตั้งแต่มามาทริปนี้นะ
รอบนี้ก็แวะมาที่วัดหลินอึ่งตะวันตกอีกหนึ่งรอบค่ะ
เห็นหมาเยอะๆคือที่วัด
ถือว่าเป็นอาหารชั้นหนึ่งค่ะ อาหารชั้นหนึ่งคือเนื้อสุนัขเนื้อหมานะคะ เราจะเจอเขาได้เยอะๆก็คือที่วัด ก็เนื่องจากว่าอยู่ภายใต้การปกครองของจีนมาพันปีนะคะ วัฒนธรรมทุกอย่างก็เลย รับมาจากจีนเต็มๆนะคะ ฉันอากาศมันดีมากเลยนะวันนี้ มันคนละเรื่องกับเมื่อวานเลย อากาศดีอะไรมันก็ดีเนาะ รูปปั้นเนี่ย เอาไว้ห้ามพายุเขาว่าสร้าง มีอยู่สามที่ ชื่อวัดเดียวกันหมดเลย ชื่อหลินอึง แต่ว่าที่นี่ใหญ่ที่สุดก็คือ หกสิบห้า เมตร
มี TikTok ด้วยไหมคะ
ไม่มี อ่า TikTok มีค่ะ ชื่อเดียวกัน แต่ว่าพี่ไม่ค่อยได้อัปเดต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูกเกดค่ะ
ลูกเกดค่ะ
แนนค่ะ
อ่ะ อะไรนะ
แนนค่ะ
แนน
ป๊อปปี้ค่ะ
ป๊อปปี้ค่ะ
เจี๊ยบค่ะ
อันนี้พี่เลนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ห้าร้อย follower นะคะ ขอโทษนะคะ ฮะ
เที่ยวกันหรือมาทัศนศึกษา
อ่า
Field ทริปของมหาลัยอะค่ะ
อะไรฮะ
เกษตรศาสตร์
น้องอยู่คณะอะไร
การท่องเที่ยวค่ะ
โอเค พอดีมีน้องเข้ามาสัมภาษณ์นะคะ น้องมาจากมอเกษตรศาสตร์นะ Hi
เออคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่เลนค่ะสระเอรอเรือนอหนู ที่แปลว่าฝนนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นหนูเริ่มคำถามแรกเลยนะคะ
ได้ค่ะได้
ทำไมทำไมพี่ถึงเลือกมาที่ดานังคะ
ก็หนึ่งคือมันราคาดีเนาะทั้งตั๋วเครื่องบินที่พักแล้วก็ จริงๆพี่มาเวียดนามหลายรอบแล้วดานังรอบที่สองเดือนนี้ เหตุผลที่ตัดสินใจมาก็คือหนึ่งเรื่องราคาเลยเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วก็เอ่อเป็นเมืองที่ค่อนข้างปลอดภัยอืม ค่ะ
ข้อที่สองนะคะประสบการณ์ที่พี่รู้สึกพอใจที่สุดค่ะ
พอใจที่สุดเหรอพี่ว่าเมืองเที่ยวง่าย เที่ยวง่ายแล้วก็สะดวก ที่พักก็ดีราคาไม่แพงอืม แล้วก็มีสนามบินอยู่ในเมือง
อ่า
สนามบินมาในเมืองจากจากจากสนามบินเข้ามาเนี่ย Grab คือแบบ แป๊บเดียวราคาไม่แพงเออ
แล้วมีประสบการณ์ที่น้อยที่สุดไหมคะ
หมายถึงคะ
แบบ
ประสบการณ์แย่
แยๆที่เจอที่เนี่ยค่ะ
แย่ๆหรอ พี่ยังไม่เจอที่ดานังพี่เจอที่อื่นตอนที่พี่มาเวียดนามครั้งแรกที่ยาจางคือโดนแท็กซี่หลอก
อ๋อ
เออแท็กซี่เพราะว่าตอนนั้นมาเองนะคะอันนี้คือมากับเอเจนต์อืม
อ๋อ
พี่มาดานังพี่ไม่เคยอาหารเป็นพิษนะคะ
อ๋อ
ใช่
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
โอเค ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะเมื่อกี้มีน้องๆมอเกษตรมาสัมภาษณ์นะคะเรื่องประสบการณ์การเที่ยว มาเจอที่ดานังเนาะ ขอสามคำไม่รู้จะบอกว่าอะไร peace love joy แล้วกันนะก็คือคือเวียดนามไม่มีสงครามแล้วนะคะก็มีสันติสุขเนาะเหมือนชื่อชื่อเมืองอะค่ะเมืองฮอยอันคำว่าอันเนี่ยมันแปลว่าสงบเนาะ คำว่าฮอยมันแปลว่ารวมรวมกันก็คืออยู่ร่วมกันอย่างสงบอะเออ ก็ดานังฮอยอันตอนนี้ก็คือเมืองเมืองเดียวกันแล้วนะคะโดนบวกบวกเข้าไปเป็น เมืองเดียวกันเมื่อก่อนเนี้ยจะเป็นคนละเมืองเนาะ อยู่บนเขาลมเย็นๆกลับแล้วค่ะเดี๋ยว ลงไปข้างล่างต่อ เป็นหมาที่คือแบบว่าเหมือนแบบอะไรนะเขาเอามาปล่อยที่วัดหรอ เพราะว่าถ้าถ้าเขาอยู่ที่อื่นอ่ะ เขาจะต้องโดนเป็นอาหารนะคะ แต่อันนี้ว่าไม่ได้นะมันวัฒนธรรมแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะ บ๊ายบายปากโกด้า เขาก็มาไลฟ์กันแถวๆนี้ สั่งอาหารที่ซันตามารีนามากินนะคะน่ากินมากว่าสะพานปลาอยู่ตรงเนี้ย ลากของทะเลขึ้นมาเลยอ่ะแล้วก็ครัวเออ น่ากินมาก กลับบ้านแล้วจ้า เดี๋ยวต้องไปรีแพ็คกระเป๋าใหม่นะซื้อกระเป๋าลากใหม่ใบหนึ่งโอเคค่ะปิดทริปค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บาย ปิดทริปอย่างเรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะทริปนี้เราจะเจอพายุในตอนแรกค่ะแต่ว่าในช่วงวันท้ายๆฟ้าก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมค่ะทริปหน้าเรนจะไปที่ไหนอีกโปรดรอติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ